นั่นเจออีกดอกหนึ่งเลย <laughs> มันดูเหมือนไม่มีดอกเห็ดนะครับ นั่น เผลอไม่ได้ครับ เหยียบเปียดจ้อย มดกันว่ะ ภาคยังว่ะ อ๋อ มีอะไรเลยอยู่ใต้ อะไรดู เอ้า <laughs> ดอกกำลังสวยเลยนะครับผม สุดยอดเลยครับเห็ดหายากใช่พี่มณีฉายใช่ครับ พี่ประเดชก็สวัสดีครับคุณมณีฉายนะครับผม ราคาก็หลายตังค์อยู่นะครับโลนึงก็แถวบ้านเราที่เขาไปขายกันที่ไอ้ปั๊มปตทเท่าไหร่เธอ300ดอกตุ้มๆ300เนาะ
โอ้โห
นี่บ้านเราน่ะมันยิ่งกล้ากินพี่มณีฉายบ้านเรายิ่งกล้ากินเพราะว่า บ้านเราปลอดสารพิษ
องค์อาจทำไมเธอไม่เอาขาดอกนู้นมาข้างหลัง
อ๋ออันนี้อีกไหมสองดอก
ขามันเออ
เอาหันกล้องมาให้พี่มณีฉายดูกัน ให้พี่ประเดชดูกัน
อ๋อจะหันไปทางไหนดอก
เกิดอยู่ทั่วครับเมื่อกี้นี่น้องลินไปเอาตรงนั้นแล้วก็ตรงนั้นมา เกิดทั่วบ้านครับ
เออ เป็นได
โคนยาวมากครับ
ตัวนี้โคนใหญ่
อันนี้ร่วงแล้วน่าจะโดน
ส้มตึงไข่มาลง
พูดด้วยกันนะ โอ้โหพี่มณีสาย ดูดิพี่มณีสายเด็ด พี่ประเดชครับดูดิโอ้โห คนสวยๆเลยอ่ะ
อุ้ย
อุ้ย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  พี่ดามาเก็บเห็ดโคนหลังบ้านกันครับ มีแต่ดอกที่อุ้ย ร่วง
อะไร มันโดนอันนี้เหรอ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็มาเก็บกันนะครับมาหาอีกเพราะว่าถ้าเขาเกิดนี่เขาจะเกิดหลายวันครับ ถ้าเกิดนี่จะเกิดหลายวัน
นี่เกียร์ ยุงกัด ยุงกัดนะเนี่ยไม่ใช่อะไรนะเนี่ย คันคัน
เยอะครับ บ้านเราเป็นป่าเนาะ เจอมาน้องลิน โอ้โห อย่างเดียวเลย
เกาแต่ยุงอยู่นี่แหละ
อย่างเดียวเลย มาพาพี่หันกล้องไปทางนู้นก่อน พาพี่หันกล้องไปทางนั้นทางพี่มันมีก่อนเดี๋ยวตรงนี้เราค่อยมาหาใหม่ ตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยหาอีกทีนึง
แฟบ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  อืมอืม
เราพาพี่เขาเก็บเฉพาะตรงนั้นก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยหาใหม่อีกรอบนึง
เอา
มีหรอกมีมันจะมี
มาเก็บก่อนตรงนี้มาเดี๋ยวออกไปทายาไม่ไหวแล้วแสบ
ให้เราเห็นเรื่อยๆ ตรงนี้ก็ โอ้โห
โอ้
โอ้โหอยู่ใต้กระเบื้องเพื่อนๆ อยู่ใต้กระเบื้องครับพี่ๆก็เลย ดอกเขาก็เลยขึ้นมาไม่ได้เนาะ โอ้ย โอ้ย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 
เธอก็เสียบขาเสียบมันลงลึกๆหน่อยมันไปตัดเอามันไม่ได้อะไรมาเลยนะนั่น
นั่นแหละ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 เสียดายทำไมจ้าให้หัวเชื้อเขาอยู่มั่งดิ
โอ้ โอ้ มันเป็นอย่างนี้ดิ ยุ่งก็ยังวะ มา โอ้บินตอมหัวเต็ม
สวยไหม เอาให้พี่ๆเขาดูมั่ง
กัดหมดหนา
มาข้างหน้าต้องเอาเสื้อแขนยาวมา
โอ้เอานี่เคลียร์เถอะเว้ยอย่าเอามือเคลียร์โอ้ยเนาะ
กลัวดอกเขา เนี่ยโอ้ย อยู่ใต้ใบนี่ไม่เห็น ยกใบออกมาดูดอกอย่างสวยเลย อ๋อ
เออ
โอ้ย
เห็นไหมเนี่ย
สวยงามมาก
ไม่ได้
ไม่ต้องเอาหัวเชื้อเขานั่นนะ โอ้
โอ้ย
ย เฮ้ยเชอะเอ้ย ไอ้ <laughs> สวยงาม เอ้ย